สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มาเรียนในส่วนที่ 2 ของ fleetio นะครับก็คือในส่วนของภาพรวมของโปรแกรมนะครับ สังเกตดูนะครับว่าโปรแกรมนี้ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับก็คือส่วนของการแสดงผลตรงกลางนะครับ แล้วก็ส่วนของเมนูที่เรียกว่า Navigator หรือว่าเมนูที่จะเป็นหัวข้อนะครับอยู่ทางซ้ายมือฝั่งนี้นะครับ ในแต่ละหัวข้อนี้นะครับ หัวข้อแรกที่ Dashboard ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของภาพรวมนะครับ ของยานพาหนะชนิดตั้งแต่เรื่องของว่ารถมีทั้งหมดกี่คันนะครับ มีค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาเท่าไหร่นะครับค่าใช้จ่ายเรื่องของน้ำมันเท่าไหร่ แล้วก็เลขไมล์รถแต่ละคันนะครับ แล้วก็มีรถคันไหนบ้างที่ลงทะเบียนอยู่ตรงนี้นะครับ หัวข้อที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของ vehicle ก็คือในส่วนของยานพาหนะ ถ้าเรากดเข้าไปนะครับ ก็จะระบุเฉพาะเจาะจงไปเฉพาะเรื่องของยานพาหนะอย่างเดียวนะครับ ก็จะมีบอกนะครับว่าเป็นยานพาหนะอะไรบ้างนะครับ เป็นรถประเภทไหนนะครับ ถ้ากดเข้าไปในยานพาหนะปั๊บนะครับ ก็จะเป็นการดูรายละเอียดของยานพาหนะว่าเป็นยานพาหนะยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะครับ มีการเติมน้ำมันเท่าไหร่ มีค่าบริการค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แล้ว ค่าน้ำมันเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็จะสามารถที่จะมาปรับเปลี่ยนได้นะหัวข้อตรงนี้ได้ตรงคำว่า edit นะครับตรงนี้นะฮะโอเคครับในหัวข้อต่อไป service entry นะครับ ซึ่งจะเป็นส่วนที่เราจะใช้บ่อยมากนะครับ ก็คือเป็นในส่วนของการดูเรื่องของประวัติการให้บริการต่างๆ เกี่ยวกับรถทุกๆคันนะครับ โดยที่เราสามารถเลือกรถเป็นคันๆได้โดยการกรอกข้อมูลในส่วนของรายละเอียดตรงส่วนนี้นะครับ อย่างเช่นเราต้องการดูเฉพาะรถ CRV นะครับ กดเข้าไป CRV นะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับ รายละเอียดที่ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นเฉพาะของรถ CRV เท่านั้นนะครับ อย่างเช่นนะครับ ดูตรงนี้ก็จะเห็นนะครับว่าเมื่อวันที่ 6 เมษายนนะครับ เรามีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่เลขไมล์ที่105,009กิโลนะครับ ด้วยค่าใช้จ่าย 12,000 บาทนะครับ ที่ B Quick ขอนแก่น เอ๊ะไม่แน่อ๋อไม่แน่ใจว่าทำไมเป็น 12,000 บาทนะครับ น่าจะเป็น 1,200 บาท อาจจะกรอกผิดไปตัวหนึ่งหรือเปล่าสงสัยจะกรอกผิดไปตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเราเห็นว่าอย่างนี้มีความปัญหานะครับ เราสามารถเข้าไป edit แก้ไขได้เลยนะครับนะครับนี่ผมจะแก้ให้ดูตัวอย่างเลยนะ ก็คือว่ากดตรงนี้เลยนะครับ 1,200 บาท ไม่ใช่ 2,000 บาทนะครับ แล้วก็กดคำว่า update service entry ตรงนี้นะครับเรียบร้อยนะครับเป็น 1,200 บาทนะครับ ตรงนี้ก็จะบอกประวัติทั้งหมดออกมานะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ fuel entry นะครับ ตรงนี้คือกรอกการเติมน้ำมันนั่นเองนะครับ ว่ารถแต่ละคันคันไหนมีการเติมน้ำมันบ้างนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ สามารถฟิลเตอร์ได้เหมือนกัน แต่ถ้าดูจากตรงนี้จะเห็นเลยนะครับ ว่าเราไม่มีการกรอกน้ำมันมานานพอสมควรแล้วนะครับ 861816772 นี่คือเนื่องจากรถคันนี้เป็นรถ NGV นะครับ ก็เลยไม่มีการใช้น้ำมันมานะครับ แต่จริงๆก็จะต้องกรอกเป็น NGV นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าที่ไม่กรอกเพราะอะไรนะครับ ตรงนี้มีข้อมูลด้วยนะครับหนึ่งอันไม่รู้อะไรนะฮะ ต่อมา issue นะครับ issue ตรงนี้แปลว่า อ๋อเป็นหัวข้อที่ไม่ได้ใช้นะครับ Service Reminder ตรงนี้นะครับ ก็ เป็นในส่วนของ การกรอกในส่วนของว่า มี การบำรุงรักษาส่วนไหนบ้างที่เราต้องการที่จะให้เตือนเมื่อถึงกำหนดเวลายกตัวอย่างเช่น สมมุติว่า วันนี้รถเรามีการต้องเช็คระยะทุกๆ 5,000 กิโลใช่ไหมครับ เราก็สามารถมาเพิ่มตรงนี้ได้ว่าทุกๆ 5,000 ให้เตือนเราด้วยนะครับ พอมันถึงครบ 5,000 เวลาเรากรอกครบ 5,000 มันก็จะไปเด้งที่หน้าจอ dashboard ว่าตอนนี้รถคันนี้ถึงเวลาที่ต้อง service แล้วนะครับ Renewal Reminder ตรงส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของพวกอะไรก็ตามต่างๆ ที่ต้องทำเป็นรายปี นะครับ อย่างเช่นพวกประกัน พวกพรบ นะครับ หรืออะไรก็ตามที่ต้องมีการต่ออยู่เรื่อยๆนะครับ ทะเบียนนะครับ อย่างนี้ก็สังเกตนะครับว่าเขาจะบอกว่า CRV ตอนนี้ registration นะครับ overdue ก็คือเลยเวลามาแล้ว 2 เดือนนะครับ กำหนดระยะเวลาจริงๆคือวันที่ 11 เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ปี 2515 นะครับ อันนี้ก็มีนอกจากมีทะเบียนแล้วก็จะมีประกันด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเบนซ์ E 200 ที่บอกว่ากำหนดวันที่ 10 นะครับ อันนี้จะถึงเวลาเร็วๆนี้นะครับContact นะครับ อ๋อ contact ตรงนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของพวก คนข้อมูลคนขับกับข้อมูล พนักงานนะครับ Vendor นะครับ เป็น ผู้จำหน่ายสินค้าให้เรานะครับ ก็คือรายชื่อผู้จำหน่ายสินค้าที่เรามีอยู่ปัจจุบันทั้งหมดตรงนี้นะครับ ซึ่งสามารถเพิ่มหน้าจออื่นๆได้นะครับ แล้วก็ report ก็คือหน้าจอรายงานนะครับ เราต้องการรายงานอะไรบ้าง เช่นรายงานเรื่องของ การ อย่าง service เอาเป็นหัวข้อหัวข้อนะครับ Vehicle list ก็คือในส่วนของ ตัว รายละเอียดรถนะครับ ว่ามีรถคันไหนบ้าง อันนี้ก็ vehicle list ปริ้นออกมาก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ ทะเบียนอะไร รถอะไรนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น vehicle detail นะครับ ก็จะบอกรถ ทุกคันเลยนะครับ ว่ามี detail ในการที่เรากรอกออกไปยังไงบ้างนะครับ vehicle detail นะครับ แล้วก็จะมีUtilization summary อันนี้ไม่แน่ใจ อ๋อ Status change อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แต่ที่ได้ใช้จริงๆก็คือว่า ควรจะเป็น Service Entry by Vehicle น่าจะเป็นตัวนี้มากกว่านะครับ ที่เราจะได้ดูรายงานประจำนะครับ ว่ามีอย่างเช่น รายงาน81672เนี่ย มีการทำงานอะไรไปบ้างนะครับ 8393922 เป็นอะไรบ้าง อันนี้น่าจะใช้ประจำ นะครับ โอเค ก็โดยหลักๆก็คือหน้าจอขอบทางซ้ายมือก็จะมีภาพรวมเป็นแบบนี้นะครับ โอเค มาต่อกันคราวหน้าครับ